กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของ พึ่งแรกแย้มบ่มีไผจอง เป็นเจ้าของครองใจเด็ดดม สวัสดีทักทายค่ะ เปิดคลิปกันด้วยดอกกุหลาบเถาหรือกุหลาบเลื้อย ที่บ้านสวนของเราที่ซุ้มลับแลเป็นของขวัญวันเกิดของคุณแลมโบ้ที่คุณย่ามอบให้ตอนนี้บานแล้วจ้า ก่อนที่จะพาชมสวนค่ะ เรามาแบ่งปันความสดชื่นก่อนเนาะ ดอกกุหลาบนี่ค่ะ บานแล้ว สดชื่นไหมคะ ค่ะ นี่เป็นสีแดงค่ะ เดี๋ยวเรามาดู สีขาวค่ะ นี่ สีขาวก็กำลังสวยเลยค่ะ มีหลายๆดอกค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็นี่เลย อยู่ที่ประตูซุ้มลับแลของเรานะคะ นี่ค่ะ แบ่งปันความสดชื่นนะคะ ก่อนที่จะพาไปชมพืชผักในสวนของเราจ้ะ ก็เดี๋ยวปิดท้ายคลิป จะมีเพลงกุหลาบเวียงพิงมามอบให้นะคะ สวัสดีค่ะ เจ้าผักกาดหอมสวีเดนค่ะ พามาชมรั้วชมสวนอีกแล้วจ้าวันนี้ พอดี FC ถามมานะคะว่าพริกที่เอามาปลูกไว้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ผักกาดหอมก็เลยถือโอกาสอัปเดตให้กับเพื่อนๆชมไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าเราก็ทิ้งช่วงไว้หลายวันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพืชผักตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะจัดคลิปเป็น2คลิปนะคะ แยกเอาไว้ในส่วนของผัก แล้วก็แยกเอาไว้ในส่วนของผลไม้นะคะ คงจะยาวพอสมควร เพราะว่าตอนนี้มีอะไรให้ <laughs> ตื่นเต้นหลายๆอย่างเลยจ้า อันดับแรกตามไปดูเลยค่ะว่าในเรือนกระจกของเราตอนนี้มีอะไรบ้างจ้า จ้าเราจะเข้าไปในเรือนกระจกนะคะ แต่ก็คงต้องรีบออก เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิสูงมาก ร้อนมากค่ะวันนี้จ้ะ พืชผักของเราก็ยังคงงดงามนะคะ ยิ่งเก็บ <laughs> ยิ่งแตก ยิ่งแจก ยิ่งได้จริงๆค่ะ เห็นไหมคะนี่ นานผ่านมาหลายเดือน ตอนนี้ก็เริ่มถอนแล้วนะคะ เพราะว่าให้เขาเกิดช่องว่าง เขาจะได้สูงกว่านี้จ้ะ เข้าไปในเรือนกระจกกันก่อนเนาะ เอามุมนี้ก่อนนะคะ ค่ะ มุมนี้แตงกวาของคุณโคนี่เหลียที่ให้มาจากเบี้ยเล็กๆ ตอนนี้สูง เกือบถึงหลังคาแล้วค่ะ จ้ะเรามาเริ่มกันที่ต้นองุ่นนะคะ นี่สูงแบบว่าผักกาดหอมจัดเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วนะคะ องุ่นหรือว่า vindvår นะคะ ฟักทอง เราจำเป็นที่ต้องปลูกในกระถางนะคะ ปลูกด้านนอกไม่ได้ เพราะว่าอากาศมันปรวนแปรในตอนนั้นนะคะ เราก็ได้กินแค่ยอดและดอก <laughs> เพราะว่ายังไม่มีลูกให้เห็นจ้ะ ส่วนสกรวตนะคะ สกรวตของเราแบบว่าลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปแกงใส่เห็ดนะคะ สองลูกค่ะ ลูกนู้นด้วย แข็งแรงมาก <laughs> ลูกใหญ่จ้ะ ค่ะ คุณอะไรนะ จำไม่ได้ ค่ะ ที่ขอถามมานะคะ นี่จะพริกจ้ะ นี่พริกนะคะ นู่น เป็นเม็ดแล้วค่ะ เม็ดแบบว่าเม็ดจะถึงดินเลย เห็นไหมคะ เป็นพริกหยวกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพริกที่เพื่อนคุณแลมโบ้ให้มานะ เป็นเบี้ยเล็กๆ จำได้ไหมที่ผักกาดหอมบอกว่าทำไมมันเหมือนมันจะไม่โตอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาก็งามขึ้นเยอะเลยค่ะ พริก อันนี้เป็นปาปริก้า พริกหยวก นี่เลยจ้า ผักแพวของเราค่ะ งามจนต้องขยายเลยค่ะ ปีนี้ <laughs> ผักกาดหอมก็ตัดเอาต้นแก่ของเขานะคะ แช่น้ำเอาไว้ค่ะ แช่น้ำไว้เฉยๆนะ เพราะว่าผักแพวเนี่ยเขาจะแตกรากขึ้นมาตามข้อแก่ๆของ เดี๋ยวไปดูที่ผักกาดหอมตัดแช่น้ำไว้จ้ะ จ้ะ นี่นะคะ แล้วก็ตัดเอาต้นแก่ๆของเขาแหละค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขาแตกขึ้นมาละ เดี๋ยวเราจะขยายหลายๆกอค่ะ เนี่ย ดูค่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะ แช่น้ำไว้ก่อนให้รากเขายาว เดี๋ยวเราก็เอาลงดินจ้ะ จ้ะ นี่ก็เป็นเบซิลิก้า หรือว่าโหระพาฝรั่งนะ น้องพลอยบอกว่ามันงามมากเลยพี่ <laughs> ก็ไม่ได้ใส่อะไรนะคะ รดน้ำ พรวนดินค่ะ ก็ใช้ดินอินทรีย์ปลูกแบบธรรมชาติจ้ะ ค่ะ เพื่อนๆจำตะไคร้ของเราได้ไหม ที่ผักกาดหอมเอามาจากร้านเอเชียคราวก่อนนู้นค่ะ ให้เพื่อนๆชมแล้วเนาะ ก่อนที่เราจะปลูกพืชผัก เรามีตะไคร้ที่ปักชำไว้ในกล่องนมอะค่ะ ตอนนี้มันก็แตกใบขึ้นมาค่ะ มันมีทั้งหมดห้าหัว ห้าหัว แต่ว่าอันนี้มันตายไปสอง เหลือสาม เห็นไหมคะ มีใบขึ้นมา ภูมิใจค่ะ ถ้ามันแก่เดี๋ยวเราก็ตัดเอาเข้าช่องฟรีซไว้ พอได้กลิ่นหอมๆก็โอเคแล้วค่ะ ค่ะ เราคนต่างแดนค่ะ พืชผักสมุนไพรไทยสำคัญทุกอย่างเลยค่ะ อยู่บ้านเราก็ปลูกทิ้งปลูกขว้าง อยู่ที่นี่ถือว่าสำคัญมากจ้ะ จ้ะ ก็อันนี้ก็เป็น vindvår หรือว่าองุ่นสีเขียวของเราก็ฟื้นขึ้นมานะคะ เพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะ ตอนฤดูหนาวก็ ไม่เหลือซาก <laughs> แตงกวาลูกนี้ก็เลยขอเก็บไว้ทำพันธุ์แล้วกันค่ะ เขาลูกโตดี แก่แล้วด้วยจ้ะ ลืมเก็บเขา ค่ะ มาดูค่ะ ตอนนี้หาแตงกวาของเราที่ได้มาจากคุณคนนี่เหลีย เจ้าของคอกวัวที่เขามาเช่าที่คูลัมโบเลี้ยงวัวนะคะ ที่เขาให้มาสองแม่ลูก นี่ดูค่ะ ตอนนี้มะเขือเทศของเราถึงหลังคาแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นแตงกวา มันเป็นแตงกวาแบบมินิ <laughs> ลูกเล็กๆ น่ารักจ้ะ ตอนนี้เครื่องดับไปสองครั้งแล้วนะคะ อากาศมันร้อนมาก เดี๋ยวจะให้ดูอุณหภูมิในเครื่องวัดนะคะ ตอนนี้เรามาชื่นชมมะเขือเทศของเราก่อนค่ะ นี่ออกเป็นสีเหลืองๆแล้ว เราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันสีอะไรบ้างนะคะ ดูไปเรื่อยๆจ้ะ ถ้าอากาศร้อนแบบนี้มันน่าจะสุกให้เรา นี่ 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 นี่ด้วยจ้ะ <laughs> ดกนะคะ นี่แหละเราก็ทำค้างเขาด้วยกิ่งไม้แห้งๆที่เราตัดออกจากสวนนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ลูกใหญ่อยู่ ใหญ่พอสมควร เราก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ มันอาจจะใหญ่กว่านี้ หรือว่ารอให้เขาสุก อ้าว นี่ นี่มาแล้วค่ะ นี่ นี่อีกพวงหนึ่ง นี่เลยค่ะ ดกอยู่ ดูค่ะ ตอนนี้อยากจะบอกว่าต้นเขาสูง 2 เมตรกว่านะ เพราะว่าหลังคาของเรามันสูง 2 เมตรกว่า ดูค่ะ ถึงขื่อเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะรีบเก็บภาพแล้วก็ออกไปด้านนอกนะคะ <laughs> เดี๋ยวเครื่องระเบิดค่ะ ร้อนจริงๆเลย นี่ค่ะ แตงกวาก็มุนุมินิ <laughs> น่ารักดีค่ะ รอไปเรื่อยๆ อู้ นู่นค่ะ เท้าเครือไปถึงหลังคาจริงๆเลย พี่น้องจ๋า ผักในคอกนี่ก็มันแอบมีตัวทากค่ะ เข้ามา ก็แอบกินไปบ้าง แต่เม็ดผักชีไทยของเราได้พันธุ์นะคะ นี่ได้พันธุ์เลยค่ะ มีเยอะเลยค่ะ แปลงนอกนี่ยิ่งภูมิใจจ้า เพื่อนๆจ๋า ตอนนี้อุณหภูมิในเรือนกระจกนะคะ 38 องศาค่ะ เครื่องดับไป 3-4 ครั้งละ ร้อนจริงๆเลยค่ะ ค่ะ ก็นี่นะคะ ความสูงของพืชผักค่ะ ท่วมหัวยื่นมือพี่น้องจ๋า <laughs> อุ้ย แตงกวาขึ้นมาด้านบนนู้นมองไม่เห็นค่ะ ความงามค่ะ เราปลูกแบบไร้สารไร้ยานะคะ ปลูกธรรมชาติ ปลูกด้วยดินอินทรีย์ แล้วก็มีน้ำผักอะไรที่มันเน่าๆอะไรเก็บผักมาก็แช่น้ำไว้เปลือกกล้วย ทานอาหารตอนเช้าค่ะ เราก็ไม่ว่าจะเป็นเปลือกกล้วยหรือว่าเปลือกไข่นะคะ เปลือกกล้วยที่เราทานอาหารตอนเช้าค่ะ คุณแลมโบ้จะทำอาหารตอนเช้าก็เอาแช่น้ำไว้นะคะ ให้มันเน่าๆย่อยสลายอยู่ในน้ำแล้วก็เอามาลดมาราด แล้วก็เปลือกไข่ค่ะ แล้วทานไข่กันประจำอยู่แล้วนะคะ ก็ตำเปลือกมันแล้วก็เอามาโรยแม่ย่าก็สอนนะพืชผักมันก็งาม เราก็ไม่รู้ว่ามันงามเพราะอะไร <laughs> ค่ะอย่างคือเราก็ดูแลเอาใจใส่เขานะคะ แต่ว่าการปลูกผักเมืองหนาวเราก็ต้องอาศัยอากาศด้วยจ้ะ อากาศเป็นใจพืชผักมันก็งามค่ะ บางปีมันก็อาจจะไม่โอเคก็ได้นะคะ ตอนนี้อากาศด้านในเรือนกระจกร้อนมาก เดี๋ยวเครื่องระเบิด เดี๋ยวพาไปชมสวนด้านนอกกันนะคะ จ้ะออกมาด้านนอกเถอะ <laughs> ค่ะด้านนอกของเรานี่นะคะ ก็เป็นพล็อกสลัดหรือว่าผักกาดหอมค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งแตก ยิ่งแจกยิ่งได้จริงๆเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่กินกัน <laughs> แปลงเล็กๆเนี่ยกินกันไม่หวาดไม่ไหวอะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเก็บสตรอเบอรี่กับ ผักไปให้แม่ย่าอีกแล้วค่ะ แม่ย่าก็แบ่งปันเพื่อนผู้สูงอายุใกล้ๆบ้านค่ะเราก็ได้กุศลจ้ะ นี่ สะระแหน่นะคะ วันนี้ผักกาดหอมจะตัดสะระแหน่ แล้วก็เอาใบของเขามาตากแห้งนะคะ เก็บไว้ชงชาค่ะ ทานอุ่นๆนะคะ กับน้ำผึ้งค่ะ น้องพลอยก็ชอบค่ะ ก็ตากแห้งไว้เดี๋ยวได้แบ่งปันกัน ในฤดูหนาวมันจะ ได้อุ่นๆในร่างกายของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะหอมใหญ่ค่ะ ก็ถอนนะคะ ถอนให้คุณย่าถอนให้ลูก วันนั้นหลานคุณแลมโบ้มากันครอบครัวใหญ่เลย จ้ามันฝรั่งของเราก็เป็นหัวแล้วนะคะ หัวใหญ่ด้วยค่ะ ก็เอาไว้ก่อน <laughs> รอให้คุณแลมโบ้เขามาขุดว่า ไอพันธุ์อะไรเขาจะทำอะไรค่ะ ให้เขามีความสุขของเขา ค่ะผักเคนหรือว่าคะน้าใบหยิกของเราจ้ะ ก็งามขึ้นนะคะ แข่งกับไอ้ผักกาดหอมของเราด้วยนะคะ แตกช่อขึ้นมาละ ก็ปล่อยให้เขาสูงบ้าง เราก็เก็บใบเขาได้ค่ะ ส่วนนี้ผักกาดหอมก็ถอนไปเยอะนะคะ เพราะว่าอยากจะให้มันเป็นช่องว่างให้กับคะน้าใบหยิกหรือว่าเกลื่อนโคนของเราโตกว่านี้จ้ะ ปีนี้ก็น่าจะงามกว่าปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเราก็ทดลองค่ะ มันเป็นการหว่าน แต่เราหาแปลงไม่ได้ก็เลยปลูกไปพร้อมๆกันต้นเขาเล็ก แต่ก็กวางก็มาเก็บเรียบ ค่ะ แปลงนี้ผักกาดหอมค่ะ ก็ถอน โคโรบิเป็นหัวแล้วนะคะ คุณแลมโบ้จ้องอยู่แล้วค่ะ นี่ โคโรบิค่ะ เดี๋ยวไปดู โคนรูทกันค่ะ ค่ะ ส่วนนี้เป็น โคนรูสนะคะ ก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วค่ะ คุณแลมโบ้ก็ ชอบเอาไปตำแทนมะละกอค่ะตำส้มตำหัวโคนรูสแล้วก็โครบินะคะ จากกระเทียมป่าของเราก็เป็นเม็ดแล้วนะคะ ใบเขาเฉาหมดแล้วค่ะ เขาก็ลงหัวแล้วก็มีเม็ด เดี๋ยวเราก็เก็บเม็ดไปหว่านนะคะ ค่ะ ส่วนซินเลิกก็น่าจะใกล้กู้ได้ละ เดี๋ยววันนี้ผักกาดหอมจะเลาะใบสดๆของเขาเอาแช่ช่องฟิตไว้กินในฤดูที่มันไม่มีจ้ะ ถั่วลันเต้าของเราก็เก็บเข้าช่องฟิตไว้เรื่อยๆนะคะ ต้นเล็กๆไม่ใหญ่ค่ะ แต่ก็พอได้กินค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาเก็บเข้าช่องฟิตไว้ ค่ะ เอาไว้ เป็นผักใบเขียวเติมผัดเติมอะไรในฤดูหนาวจ้ะ ดูค่ะนี่ถั่วอันนี้คุณลมโบก็ไม่เคยเห็น แล้วมันตั้งด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ มันตั้งยาวแบบนี้ค่ะ ยาวขึ้นมานุ่นอันนู้นก็เก็บไม่ทัน <laughs> จะเป็นสวนเล็กๆ แต่ก็เกินความพอเพียงนะคะ เพราะว่า <laughs> เขาก็งดงามพอสมควรนี่นะคะ หัวโคนรูทค่ะ ใบเขาเป็นแบบนี้จ้ะ ส่วนมันฝรั่งก็จะเป็นแบบนู้นนะคะ ผักกาดหอมของเราค่ะสามแปลงเล็กๆ มีแจกมีแบ่งปัน มีกินทุกๆวันเลยค่ะ กินผัก ไร้สารไร้ยาปลูกเอง มีประโยชน์ต่อร่างกายนะจ๊ะ ค่ะนี่ค่ะกระเทียมป่าสิ้นเลิกนะคะ แล้วก็เรดิชนะคะ เรากินไม่ทันเราก็ได้เม็ดไว้ทำพันธุ์จ้ะ นี่ ส่วนผักชีไทยหรือว่าหอมป้อมเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ได้เม็ดเยอะเลยล่ะค่ะเนี่ยเราได้เม็ดไว้ทำพันธุ์เยอะเลย ไอ้ต้นเหลืองๆนั่นก็คือ เจ้าตัวตุ่นเขาทำรัง อยู่ด้านล่างของเขานะคะ ก็เลยใบไปแล้ว ก็ภูมิใจในเม็ด เรดิชนะคะ เรากินหัวไม่ทันเราก็ได้พันธุ์ไปเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยเหมือนผักขี้หูดบ้านเฮาเนาะน้องพลอยบอกว่า <laughs> ค่ะ จ้าส่วนพริก อันนี้ก็เป็นด้านนอกนะคะ เนี่ยถั่วฝักยาวฝักแหล่ๆฝักแหล่ๆของเราค่ะ ก็เริ่มมาแล้วนะคะ นี่ผักกาดหอมเอาไว้ด้านนอกค่ะ นี่ค่ะ ก็จัดพุ่มให้เขา รับแสงแดดดีๆค่ะ อยู่ด้านนอกนะคะ ไม่รู้จะสูงขึ้นหรือเปล่า อ้าวนู่น พี่องุ่นโผล่มาแล้วนุ <laughs> ภูมิใจนะคะ ผ่านมา หลายเดือนแล้วนะ <laughs> พืชผักของเราก็ยังงดงามแล้วก็เก็บได้ เก็บแบ่งปัน เก็บกิน แทบทุกวันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงสปรีดหรือว่าหน่อไม้ฝรั่งนะคะ นี่น้องพลอยคิดว่าเป็นผักชีลาว นี่ค่ะหน่อไม้ฝรั่งของเราเพาะปีนี้ปลูกปีนี้ถ้าเราจะเก็บหน่อก็เราก็เก็บได้แล้วปีนี้จ้ะจ้ะนี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมหน่ออวบๆค่ะคุณแลมโบ้บอกว่าเดี๋ยวเราเอาไว้ทำพันธุ์ก่อนค่ะทั้งหมดมี9ต้นนะคะ ก็ภูมิใจค่ะที่ปลูกจากเมล็ดนะก็หนีหนาวหนีฝนหนีหิมะ <laughs> หอบกันค่ะเอามาไว้ในเรือนกระจกก็คุณแลมโบ้ก็เปิดไฟให้เขา ค่ะดึงความร้อนเข้าเรือนกระจกนี่ค่ะเราก็ภูมิใจค่ะปีหน้าเราคงจะได้มีโมเมนต์เก็บ หน่อไม้ฝรั่งค่ะยอดสองยอดก็ยังดีค่ะ เอามาไว้เติมผัดเติมแต่งหน้าตาอาหารจ้ะ จ้ะตอนนี้ก็มาดูสตรอเบอรี่ของเรานะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าค่ะ ค่ะ ก็ยัง ใบเขาดกนะคะตอนนี้ไม่ได้เข้ามาดูแลเรื่องใบต้องเอาใบเขาออกถึงจะเห็น ลูกสตรอเบอรี่จ้ะ ก็จะเก็บ เอาเข้าช่องฟรีซนะคะแล้วก็ทำน้ำ ไว้ค่ะเข้าช่องฟรีซไว้กินในฤดูที่หายากนะคะ ถึงเวลานี้เราก็ยังมีเก็บเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บไปให้แม่ย่าด้วยนะคะ คุณเรมโบ้จะเข้าโรงยิมค่ะ ก็ลูกเขาก็ยังโอเคอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะหวานค่ะ ถ้าใบเขาไม่ดกเกินไปเราจะมองเห็นชัดเลยค่ะ กุหลาบเวียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของพึ่งแรกแย้มบ่มีไผจอง เป็นเจ้าของครองใจเด็ดดมส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจ ไปตามสายลม เปิ้นทั่วแคว้นแดนไทยหมายชมสม เป็นกุหลาบเวียงเหนือ กุหลาบเมืองในทั่วดินแคว้นในแดนสยาม ยังบ่เทียมเทียบเท่าความงาม เปรียบดังสาวชาวพิงงามเหลือ บ่ได้แต่งตามซ้ำส่งวิลวงให้ใครหลงเชื่อปากบ่แดงแป้งบ่ได้เจือคิ้วบ่ได้ถือดินสอ กุหลาบเวียงพิงค์ ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ย ยังบ่มีผู้ใดไหนเลย มาโลมเล้าเอาไปพะนอ ด้วยสาวชาวพิงค์กลัวบ่ฮักจริงของชายรูปหล่อ กลัวเสียนัก กลัวคำป้อยอ กลัวน้ำตาหล่อรินทรวง หมู่เฮาชาวเหนืออย่าไปเชื่อเชียวหนอคำชาย เดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตาย เปิ้นเมืองใต้พูดจาหลอกลวง หากเปิ้นได้เฮา เปิ้นคงทิ้งเฮาน้ำตาไหลร่วง หากหลงลมคงโดนหลอกลวง ช้ำทรวงเหมือนดัง ช้ำทรวงเหมือนดังบัวบาน จ้า ขอบคุณที่ติดตามมาชมสวนผักด้วยกันนะคะ คลิปถัดไปผักกาดหอมจะจัดเอาไว้เป็นแผนกผลไม้จ้า ก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ ก็ช่วยดูโฆษณาให้บ้างเล็กน้อยนะคะ อยากได้ค่าหมากค่าพลูให้แม่จ้ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า